ช่วงที่ผ่านมาเดินสายทำบุญเยอะเหมือนกันนะคะ
ด้วยครับก็จะมีช่วงที่เราสามารถรวมกรุ๊ปกันได้แล้วก็ลงไปทำบุญที่บ้านครับแล้วก็มีหลายๆที่เลยที่เราไปก็จริงๆหลักๆก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมก็คือบ้านผมนะครับที่บึงกาฬครับตอนนี้ก็ทุกคนก็เป็นที่รู้จักกันก็คือจะมีถ้ำนาคาแล้วก็ถ้ำนาคีนะครับที่ทุกคนไปกันเยอะอยู่ตอนนี้ครับ
เข้าวงการสายมูเต็มตัว
ทำบุญเรื่อยๆแล้วก็เข้ามูด้วยครับผมขอพรด้วยครับ
อย่างตัวเข้มเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบ
คือจริงๆเข้มอะโตมากับเรื่องราวพวกนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับผมก็มีความเชื่อด้วยส่วนตัวอยู่แล้วครับ
ที่บอกว่าโตมากับเรื่องราวแบบนี้คืออะไร
คือ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีประเพณีบุญแข่งเรือที่บ้านเราก็จะมีเรื่องของความเชื่อในเรื่องของพญานาคมีอะไรก็จะโดนปลูกฝังมากับคุณตาคุณยายมีเรื่องบั้งไฟพญานาคมีอะไรที่เขาเล่าสู่กันฟังมานานต่อนานแล้วครับก็เราก็พอได้ฟังกับผู้ใหญ่เราก็มีความเชื่ออยู่แล้วครับ
เคยประสบพบเจอกับตัวเอง
เข้มเคยไปเจอแค่ บั้งไฟพญานาคครับแล้วปีนั้นเป็นปีที่น่าจะขึ้นเยอะที่สุดแล้วครับปีนั้นเข้มไปดูช่วงเด็กๆก็จะขึ้นประมาณ360กว่าลูกได้ครับตอนนั้น
หลังเดินสายมูมาแล้วแบบโอ้เห็นผลทันตาเป็นไงบ้างงานอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าลุมแบบว่าเต็มเลย
ครับช่วงนี้งานก็เข้ามาเรื่อยๆครับยังเป็นช่วงที่เขาก็ติดต่อให้ไปทำงานแบบเยอะมากครับเยอะมากครับหลังจากที่เราไปขอพรมาครับ
7 วันเต็มไหม
ตอนนี้ด้วยละครแล้วก็อีเวนต์ต่างๆก็7วันครับ7วันเต็มครับ
เราคิดว่าเป็นส่วนของบุญที่เราได้ไปมูมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยครับส่วนหนึ่งที่เราขอก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เราดูแลตัวเองด้วยครับในเรื่องของการออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเอง น่าจะส่งผลต่อกันครับ
จะเสริมอะไรไหม
แค่ดูผอมลงไหม
เออ
ด้วยผอมครับช่วงนี้ทำงานหนักแล้วก็มีช่วงเวลาว่างเราก็จะออกกำลังกายครับมันด้วยพอเรากลับมาทำงานเราก็จะแบ่งการกินปรับวิธีการกินใหม่ครับก็จะดูผอมๆลง
คือตั้งใจที่จะผอม
ค่อนข้างเยอะ ตั้งใจครับตั้งใจผอมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะอ้างว่าเราไม่มีเวลาในการออกกำลังกายแต่ช่วงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เรามีเวลาในการออกกำลังกายมากขึ้นครับ
คือตั้งใจฟิตเพื่อมีเหตุผลอื่นๆไหมคะ
สุขภาพเลยครับหลักๆเลยพอโควิดมันเกิดขึ้นเราก็รู้แล้วว่า เรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากๆกับตัวเรากับการใช้ชีวิตด้วยครับ
เราจะเอาลงขนาดไหนคะหรือว่าแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้พอแล้วครับ <chuckles> แค่นี้พอแล้วเริ่มจะโทรมแล้วครับเริ่มจะโทรมแล้ว
ลงไปเยอะแค่ไหน
ตอนนี้ลงมา10กิโลแล้วครับ 10กิโล
โอ้
จาก85ครับ
ภายในระยะเวลากี่เดือนอ่ะ
2เดือนครับ2 เดือน
ยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ยัง
ยังเหลืออยู่ไหมอ่ะ
มีครับ2เดือนครับ2เดือนลงมา10กิโลได้ครับ
ดูมันเหมือนหักโหมเหมือนกันนะ
หนักครับออกหนักครับค่อนข้างหนัก
คือควบคุมทั้งอาหารแล้วก็ออกกำลังกายว่าไง
ใช่ครับ ทั้งอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
แต่ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
อะไรนะครับ
คือพอแบบว่าภายใน2 เดือนแต่เราลดเยอะขนาดเนี้ยมันแบบมันมี
กลัว ผลข้างเคียงไหม
เอฟ
เรา
อะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์
เฟกต์อะไร
จริงๆอ่ะเรา ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทั้งเทรนเนอร์แล้วก็ทั้งคุณหมอในเรื่องของการกินด้วยครับเราก็เลยค่อนข้างที่จะในเรื่องของการกินการออกกำลังกายครับ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ
แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่แบบ ตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมมันถึงทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย
ช่วง ก่อนที่จะ
เอออยากลดลงอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าพอเรามาดูตัวเองในละครมันบวมเกินไป
อ๋อ
แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราควรที่จะลดให้มันลงมาพอดีแล้วพอน้ำหนักมันลดลงเนี่ย มันก็เป็นผลดีกับตัวเราในเรื่องของการเข้ากล้องเป็นการถ่ายทำออกมาภาพมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับ รักษาไปเรื่อยๆครับ
แค่ขออนุญาตถามถึงสัญญาช่อง 7ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ
ยังมีอยู่ครับแต่ก็ใกล้จะหมดแล้วครับแต่ก็มีคุยกับผู้ใหญ่ในเรื่องการต่อสัญญาอยู่ครับ
แต่ก็คือตัดสินใจต่อไม่เอ่ย
ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
คืออันนี้คือเพิ่งต่อไปหรือว่ายังไง
กำลังครับกำลังปรึกษากับผู้ใหญ่อยู่ครับ
แสดงว่าก็มีวอกแวกเหมือนกัน
ยังครับยังไม่บอกแรกก็รอคุยกันก่อนครับว่าข้อเสนอเป็นยังไงบ้างครับ
แปลว่าตอนนี้คือสำหรับเข้มก็คือมาคุยเรื่องข้อเสนอกันดีกว่า
ครับคือจริงๆแล้วเข้มยังแฮปปี้กับที่ช่องอยู่เพราะว่าเราก็ได้โอกาสดีๆมาตลอดตั้งแต่เข้ามาก็ได้รับโอกาสดีๆมาตลอดผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสดีๆมาตลอดก็ยังคงอยู่ครับยังอยู่ที่ช่องครับ
ขอโทษนะคะ พอสัญญามันใกล้จะหมดคนก็จะมีคนเข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ชักชวนชักจูงอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับยังครับยังครับ
<laughs> มันก็เลยทำให้เราเอ้ย
ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่บ้านหลังนี้ต่อครับ
โอเคนะ
โอเคไหมคะ
โอเคจ้ะ